บวชที่ไหนวัดหน้าตาดเนี้ยเมื่อก่อนพ่อผีกับบวชแค่เนี้ย พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสกันเนี้ยเป็นเพื่อนกับพ่อผี บวชได้3 วันสึกไหวก้าวซ่าซอยทหารมาในวัดกูเห็นทหารกูสึก เกี่ยวอะไรกับทหารไม่รู้เห็นเขาว่าทหารผ่านสึกก็ว่า แต่ทหารไม่ผ่านมากูไม่เก่งสึก นกกีตาย เมจีมาเตมาลีเสียกูบวช โอ้80 คนสวมเสียองเอาไม่ไก่ตัน กูจันพินตรงเสียกูว่าเคยเลี้ยวเลี้ยวเมจีว่าจานขี้คอยก่อนล่วง กูคอยไม่ไหวขี้ไล่ปานคลึงโจบุงเมจีไม่ออกจากร่วมพี่ทำไงพี่ละใบเป็นเพลงให้เมจีควังว่าไงพี่ว่าปาเกลาจาริยาอุนตีแคบเถิดเมจีเสียงขี้ออกแล้ว แม่ชีพอได้ยินแกตอบมาจากในร่วม แม่ชีว่าไงองค์ใด ประจำพูดขี้ยังไม่สูดพ่อหลวงคอยก่อน <laughs> นุกคลันนุกไอ้หนุ่ยกว่าป้า แล้วก็เจอรถเครื่องโดเอาบ้านมากระลานตายแล้วก็บิดวอดปลับปลับไปยื่นบ้านเหยียดแหมง ปลาก็ไม่ครับรถเครื่องมาหน้าบ้านไม่บัดนี้ไปโหลดถือเปรี้ยวนี่เกี่ยวกูนะ หรือคลั่นกูเล่ๆพวกนี้ ถึงไปกันเล่นลูกนะที่ปัญญานะค่ะ ไปรู้บ้านเมืองเนี่ยมึงจะได้รู้ว่าแม่มึงเป็นใครประวัติมึงเป็นมาอย่างไงนะ พอมีความลับที่จะเล่าให้ลูกฟังไล่เรื่องลูกนะเพราะฉะนั้นมาทางนี้ก่อนมาลูกมาเดี๋ยวได้เดินทางเข้านครแสงตะวัน เดี๋ยวนกเด็ดขาดกูถือว่าเจ็ดป่ารากิจไปกับน้องที่ปัญญาเข้านครแสงตะวันเดี๋ยวกูบวชไม่แล้ว บวชแล้วบวชแล้ว ถึงกูบวชที่รับนั่งน้องเดียวมากันรับนั่งเดียวโอ้ดีกว่านี้น้องสร้างรับมา นั่งน้องเดียวไม่ใจว่างความจริง เดี๋ยวมาได้พลื้นนายห้างคอยเลยช่าง คอยเกี่ยวไว้บอกว่าเดียว วัดพระธาตุเมืองคอนต้องมาน้องมันปลื้อมาเร็วมาเร็ว น้อยดูหนังอยู่ดูน้องเดียวครับผม มาที่คอนน้องเฟดเขาโลกคอย น้องเดียวมาเร็วเร็วมา ไปรับที่นุ้ยไปรับที่ ศิลปินตาบอดมาน้องมา ต้องรับกัน3 ปีต่อได้เดียวไม่ว่างพืชกว่านี้กว่าป้ากันมากกว่า ขอขอบพระคุณกับพ่อแม่พี่น้องแก้วนครศรีธรรมราชนะครับ ผมศิลปินตาบอดกับไม่บ่อยนักที่จะได้มาเยี่ยมเยียนเพราะว่าขณะนี้ขั้นมากไม่ค่อยว่างครับ ไปทุกคืนครับ ตรงเดียวนะครับผม ไว้เราไปปัตตานีสักคืนเอาไม่ไปกับพระนุ่เรือถ้าบึ้มกันสักหน่อยวิ่งไม่โตกเพราะตาเล่ไม่เห็นครับ เตียวรีบหมดแถวนี้ก็พอแล้ว กูไว้รับตะคืนกัน ดูพ่อเฒ่ากูนู้จริงตายพ่อเฒ่าไว้รับไปเดียวไม่ว่าง นู่แม่เฒ่าแล้วมารู้ตามเฒ่าเอ้ยก็แล้วแม่เฒ่าจองนั่งไว้ก่อนแต่กันเอ้ยแล้ว ตายตัวได้แล้วก็ได้รับพุ่งไปเล่นกันดันไม่ว่าง เลยยัดเคยจะพอลืม <laughs> แล้วก็รับไว้ก่อน เนี่ยเลยนี่โอ้พุ่งกับพุ่งกับ ไม่ได้อย่าให้ลงพุงผู้ชายได้พุงก็ว่าอายุยืนเมื่อผมประเดี๋ยวไม่มีพุง อันนี้ใครมานี่ว่าก็ว่าผู้ชาย มีพุงมันเป็นอายุสั้น แต่ว่าถ้าได้พุงมันน้องนี่อายุยืนครับผมนี่ไม่มีไขมัน <laughs> เล่ไปโกนกูเดี๋ยวมึงจ้า โจ้นักเพลงลงนะมาเร็วครับได้กับแฟนๆครับแต่ว่าก็รอกับศิลปินตาบอดครับกราบขอเสียงตบมือสักทีแฟนๆครับ มาเอากันนะ แฟนนั่งเดียวกันเรามา อย่าเอามาศิลปินตาบอดก็ร้องเพลงบรู อุปลาดูตัวกันเลยมามากจังบรู บรูโอ้ยแม่นุ้ยเลย โอ้เก่งนะพี่นุ่นแต่พี่นุ่นนุ้ยทำเสียงมาได้นะ ลองแรกดิบรู น่าลุงเลยลูกก็เอ้ยใช่ บรู มาพันบรู มาเบิ้ล ไปป้าพอเมาแต่มาเบิ้ล เพลงว่ามาพันดาวเนี่ย มาโพบรู มามีความสุข มามีความรัก ไอ้ยามูลงในคอมูรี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  รีรี มูอยากข้าวรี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  มูได้กินข้าว วัววัวเมอลูกวัวแม่ วัวลงยากน้ำ เคยเคย เคยแก่ เคยโทษ ผมได้ไล่เคย ก็ประคุณกับแฟนๆแกตบมือให้นั่งน้องเดียวไม่ตัดร้องเพลงเสียงตบมือมาแล้วครับ คนแกตบมือนี่กับก้อยทุกห้วยนะกับวันหน้า วันนี้3 4 3พิษไปก่อน แต่วันหน้าคนแกตบมือให้โตกล้วย คนแกไม่ตบมือแค่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านให้มันหมดไม่ตัดถึงบ้านอ๋อ แต่ว่าหมดแก่ปั๊มน้ำมันพอดี ยังชัวแต่ปั๊มน้ำมันปิดเมื่อวันนี้อ๋อ งานแกบนกับเฮ้ยงานแกบนนี่ต่อเจ้าไปเล่นงานแกบนนายเย็ดครับ แม่ไม้อายุ83 ปีบนไอ้ใดพัว ไปเล่นให้ต่อเจ้า เกมเลยเช็ดเจ้าเศร้าซาตายคนเจ้าเบา80 กว่าปี ลกกันเดียวไปส่งที่กับคืนนี้รับใจแฟนๆแถวนี้ครับเดี๋ยวพี่เดินทางมีภารกิจพี่นุ้ยครับชื่ออะไรก็เตือนอ๋อ ก็เจอนู่นนุ้ยอันนี้ ดื้อๆไปส่งที่ครับมาทางนี้ครับครับครับ โอ้เลยค่อยจุ้งค่อยนู่นก็เรียก เพื่อเลยเว้ย ไปบนเราไปเจ้ายิ่งนะเองนะที่ว่าไปไหนมาไหนตั้งใจรักกันอยู่กันกินกัน กว่ายิ่งว่าเจ้ายิ่งนี่แกตามอยู่ตลอดว่าไปในเมืองเลยจะต้องได้รู้ความจริง มึงรู้ว่าเจ้ายิ่งกูรู้แต่ว่าเรื่องนี้พอคุณซึกบอกว่าอย่าเล่นให้เจ้าไม่ได้ต้องเก็บไว้เป็นความลับไปถึงเมืองได้รู้อะไรมากมาย เด็ดขาด ยกจดหมายขึ้นมาไล่ฉบับกับเมื่อเดียวก่อยโตไม้ ทีนี้บอกเลยว่า พอเมียจับได้แล้วไม่ใช่มาหาเนี่ยไอ้เปรต ค่าเช่าบ้านก็ยังไม่ได้จ่าย3 เดือนแล้ว บอกว่าพาไปกินข้าวต้มคอย แกดีตายซื้อฟีโดให้แต่เหมือนเปรต เจอมือถือให้ พอน้ำแตกแล้วแยกทาง อย่าคิดมาก ทำไมต้องปิดมือถือไม่ได้ปิดทำไมโทรไม่ติดเบสมอส แต่ว่าเมียท่านโทรมาด่าเราโอ้ แล้วได้เบอร์มาจากไหนแล้วไปให้มาทำไมอ่ะไม่ได้ให้โกหกขวาผาไปนี่ โทรมาด่าเธอปิดเครื่องพอปิดเครื่องพอเปิดเครื่องโต๊ดอะไรส่งข้อความเข้ามา ส่งมาด่าข้อความอีตูดว่ะ อีโบกรีบ ระวังนะกูพบที่ลาดนะต่อใดเมียท่านแล้วกูต้องไม่ตาย ข้าวไม่กินทีเหรอจ้าเดี๋ยวพาไปร้านครัวหนังลุงนะ นะ นะจ้า เมียน้อยร้อยว้า ร้อยนะเย็ดแม่เมียน้อย อ่านไม่ทำออกจากบ้านเดี๋ยวปิดมือถือไอ้เพลงนี้วันวันได้แต่เมากับเย็ด เมียน้อยร้อย อีกูไม่โตตุ๊บตุ๊บ วิ่งรถช่องแท่งช่องวิ่งรถช่องแถวทางได้เท่าได้ป่าไม้อีเปรตดู กูอยู่บ้านกินน้ำจุบเกยกี้กี้ก็แทบวัน ป้าได้ไปนั่งกินเอ็มเคไปนั่งกินส้มตำแก่สนามกีฬาเมียน้อยหรอยหว่า เคยอย่างนี้ แม่โอ้ยตายเดี๋ยวนึกว่าพวกจานก็โดนกา อย่าดีแม่